สวัสดีครับวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้นะครับผม ตื่นตื่นมาก็เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดตามผลฟุตบอลหรอกนะฮะ เชลซีนะครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ส่งให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคะแนน เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าเว็บไซต์เว็บบอร์ดอะไรต่างๆก็แน่นอนครับแฟนหงส์ก็จะออกมา ฉลองแชมป์นะครับออกมา ชาบูเจอร์เกนคล็อปนะฮะ ชาบูทีมรักนะครับ ก็ สามสิบปีครับ นะฮะครั้งแรกในรอบสามสิบปีที่รอคอยฮะ แน่นอนว่า คู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หรือว่าแฟนแมนยูเนี่ย ก็จะมีออกมาตอบโต้บ้างนะฮะแต่จริงๆผมเตือนไว้เลยนะฮะอย่างผมเนี่ยฮะ ผมจริงๆผมก็เป็น เป็นเด็กเด็กผีนะครับแต่ตอนหลังเวลาใครถามเนี่ยผมบอกว่าผมเชียร์ท่าเรือ เพราะว่ายิ่งตอนนี้นะฮะ คุณบอกว่าคุณไม่ดูบอลเลยก็ดีเพราะว่าไปพูดอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยเขามี มีการยก เด็กผีบางคนห้าวครับห้าว บอกไปไปบอกว่าอะไรเนี่ยเคยได้แชมป์คัพวินเนอร์คัพเปล่า ซึ่งไอ้ถ้วยคัพวินเนอร์คัพเนี่ยมันยกเลิกไปนานแล้วนะครับสิทธิ์ของทีมที่จะไปเตะเนี่ยก็คือทีม ทีมที่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับเพราะว่าทีมที่ได้แชมป์แชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็จะได้ไปเตะยูโรเปียนแทนยูโรเปียนก็คือ ยู ซี แอล สมัยนี้แหละซึ่งคัพวินเนอร์คัพเนี่ยเมื่อก่อนมันได้รับการยกย่องถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่า มันจะมีทีมแบบดังๆมาเตะนะครับเขายกเลิกไป แฟนผีบางคนใช้การ์ดนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวให้บอกผมว่าแฟนผีเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ย เราเราเราเก็บตัวไหมแล้วก็เราก็ไม่คุยเรื่องบอลไหมหรือว่าเราก็ เนียนยินดีกับเขาไปด้วยก็ได้ทำแบบทำแบบเหมือนเป็นคนดีอะทำเหมือนเป็นคนแบบ อืมกูไม่เคยไม่เคยดูถูก ลิเวอร์พูลไม่เคยดูถูกลิเวอร์พูลเลยนะไม่เคยแบบไม่เคยแซวไม่เคยว่าอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยแต่ว่าพอมึงไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเว้ยมึงไปสมัคร Facebook ปลอมหรือว่า ไอ ดี ปลอมเว้ย มึงก็เข้าไปแย่ไปไอ้เนี่ยมันถึงจะมีคาร์ดเว้ยไม่ใช่มึง ไปออกตัวจากแบบ จากจากตัวมึงเองเลยโอ้โหมันสู้ไม่ได้ตอนนี้มันมึงพูดอะไรไปมึงก็แพ้เข้าใจไหม อ่าแล้วก็มาดู เนี่ยฮะข่าวก็จะเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยข่าวลิเวอร์พูลแล้วในเว็บไซต์ฟุตบอล มีอะไรล่ะ อัปเดตแชมป์มากที่สุดนะครับของ ลิเวอร์พูลนะฮะ แชมป์รวมนะครับ รวมรายการที่เป็นของอังกฤษนะครับเป็นเมเจอร์ก็คือดิวิชั่นหนึ่งเดิมพรีเมียร์ลีกนะฮะ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นรายการ ต่างๆทุกใบนะฮะทุกถ้วยนะครับ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยกวาดไปทั้งสิ้นสี่สิบแปดใบนะฮะ ไม่ใช่แค่ในอังกฤษนะครับเป็น พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ยูโรเปียนคัพ ยูฟ่าคัพ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ คัพวินเนอร์คัพ อินเตอร์คอนติเนนตัล อินเตอร์คอนติเนนทัลคัพ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ ก็ สรุปแล้วลิเวอร์พูลได้ไปสี่สิบแปดใบนะครับมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สามใบนะฮะ ตรงนี้ทุกอย่างวันนี้วันนี้จะมีแต่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีอะไรครับฟาวเลอร์ครับล็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานของหงแดงนะครับฉายา God นะฮะ เขาบอกว่า เยอร์เก้นคล็อปเอาฉายา God ของผมไปเลยอ่าฉายาพระเจ้าของผมเนี่ยกูเอาไปเลย โอ้โห คล็อปนี่แบบยิ้มฟันยาวเลยครับโอ้โห แล้วมีอะไรอีกครับมีอีกอันหนึ่งอันนี้ฮาครับ แกรี่เนวิลนะครับที่ล่าสุดเนี่ยรับหน้าที่พิธีกรของ Sky Sports ครับอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพักหลังเนี่ย ก็ ซี้กับเจมี่คาราเกอร์นะครับทำ เอ่อเป็นพิธีกรรายการร่วมกันก็มีแซวกันมีอะไรกันจนหลายคนมองว่าเฮ้ยเมื่อก่อนในอดีตเนี่ย เคยจะต่อยกัน จะฆ่ากันในสนามครับเพราะว่าสองคนก็เป็นไอคอนของทีมเป็นนักเตะระดับซีเนียร์ ล่าสุดมีการเอาคลิปเก่านะครับของแกรี่เนวิลนะครับที่เขาเคยพูดไว้นะครับว่า ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยเขาจะบินไปกบดานที่ปาปัวนิวกินีนะครับเป็นเกาะห่างไกลผู้คนนะครับ ก็ สไตล์แกรี่เนวิลครับหลังจาก เกษียณอายุนักเตะแขวนสตั๊ดมาเป็น commentator เนี่ยโคตรฮานะแม่งโคตรฮานะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปที่แบบ อะไรหลายอย่างที่นั่งทะเลาะกับคาราเกอร์ครับคือเดี๋ยวมันจะต้องแซวกันนะไอ้คู่เนี้ยไอ้คู่เนี้ยมันฮา เนี่ยบอกจะบินหนีไปเกาะปาปัวนิวกินีนะครับฮาอีกแล้วครับ
มาดู ความเคลื่อนไหว ไอ จี ของ แข้ง หงแดงนะครับว่าแต่ละคนโพสอะไรบ้าง อันนี้เป็นของซาดิโอมาเน่นะครับ ก็โพสต์เนี่ยฮะภาพ แชมเปี้ยนฤดูกาล สองพันสิบเก้าทับสองพันยี่สิบ นะครับ อ่ามาดูเจ้าเฟอร์เมโนนะครับ เฟอร์เมโนก็โพสต์ภาพเดียวกันเลยนะฮะ มีใครอีกครับ โรเบิร์ตสันครับ อันนี้ฮาผมชอบ นี่เขาโพสต์รูปเสื้อ เสื้อแชมป์สวยนะ โลโก้เป็นสีทอง แต่อันนี้ฮากว่า ก็ เขาบอกว่าเบื้องหลังแชมเปี้ยนนะครับ ไอ้เทรนต์เนี่ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย มันโทรมาหาโรเบอร์สันเนี่ย สี่สายครับคือคิดว่าน่าจะโทรแบบ โทรมาเกรียนนะครับว่าเฮ้ยเราแชมป์กันแล้วนะไอ้โรเบอร์สันนี่ก็เกรียนกว่าเอามาโพสไอจีอีกฮากันไปครับสองคนนี้มันซีกันนะฮะเนี่ยดูรูป รูป background โทรศัพท์นะครับก็เป็นรูปคู่กันนะฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวา ไปดูกัปตันทีมมั้งฮะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่ฮะเป็นรูปเดียวกันเลยกับโรเบอร์สันนะฮะเป็นรูปเสื้อแชมป์นะครับ โมซาร่าล่ะ นี่ฮะโมซาร่า ก็เป็นรูป รวมนะครับน่าจะเป็นการฉลองนะฮะเหมือนแบบ ทีมตัวเองเนี่ยแข่งเมื่อวานชนะไป สี่ศูนย์ ก็รอลุ้นผลคู่ระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้ ก็พอได้แชมป์ปุ๊บก็ถ่ายรูปรวมเนี่ยมีลอฟเลนฤดูกาลน่าจะได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะเฟอร์มิโนอาริซอน ไอ้เจ้า กองกองกลางบราซิลอ่ะอ่าแล้วก็ซาร่านะฮะ ไปดูของปราการหลัง กับปราการหลังตัวแกร่งนะฮะโอ้โหนี่ครับ ปราการหลังตัวแกร่งเนี่ยโพสต์ภาพ สื่ออารมณ์หลายภาพมากนี่ฮะภาพแรก เนี่ยโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ นี่ครับ เหมือนกับเขาจะซึ้งมากมีภาพคู่กับเจอร์เกนคล็อป มีภาพยืนท่ามกลางแฟนบอลนะครับไม่ใช่แฟนบอลสิมันไม่มีแฟนบอลเข้าชมเป็นป้ายโลโก้ ถ่ายออกมาได้สวยมาก มีภาพถ้วยแชมป์นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ไอ้แก๊งเมื่อกี้ ไอ้แก๊งซาร่าเนี่ย เนี่ยไอ้แก๊งซาร่าเนี่ย ก็จะเป็น พวกบราซิลนะฟาบินโยอลิซอนเฟมิโนลอฟเลน นี่แต่แก๊ง เฟอร์จิลนะครับ เฟอร์จิลเนี่ยไปกับแน่เฮนเดอร์สันนะกัปตันทีมแล้วก็ไอ้เจ้าโจโกเมส นะ ถ่ายรูปร่วมกันเหมือนกับว่าก็เนี่ยใส่เสื้อแชมป์เหมือนกันเลยเสื้อที่นักเตะหลายคนโพสต์บน ไอ จี นะฮะ น่าจะนัดไปดูกันใครสนิทกับใครก็ไปคนนั้นเนี่ยฮะ ก็นะครับ ชื่นมื่นนะครับถือว่า มีความสุขกันไปนะฮะหงแดง
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ